อ้าวมีหนึ่งคนโอเค วันนี้เราเราเราไม่โดนเทแล้วเราเรามีคนนำโอเคครับ นี่คือกลุ่มคนที่หลงมากันนะครับ เพราะว่าเขาเทแต่เราจะมาครับ เพราะว่าบ้านไกล
ออกไปน่าจะมีไฟ
บ้านใกล้ค่ะบ้านใกล้เลย
บ้านบ้านใกล้แต่จะมาบ้านไกลก็มาเนี่ยสองคนนี้ครับสองคนนี้โอ้สองคนนี้นี่ไม่ธรรมดานะ
คลองเจ็ดรังสิตธัญญา
คลองเจ็ด จ้าโห เป็นเป็นมนุษย์รักการวิ่งดูหน้าไว้
ตื่นตีสี่ออกตีสี่อ่ะก็คิดดูแล้วบอกว่าตีสี่สิบสี่ไม่มาแล้วเท
เท
แล้วกูอยู่ตรงรังสิตแล้ว
<laughs> กูหยุดไม่ได้
ไม่แต่ทีมเราเพราะอะไรอ่ะกฎกฎเราคือ
โอเค
ตีสี่
เจอกันก่อนแล้วค่อยว่ากัน เจอกันก่อน
จะไปแล้วกดนาฬิกายัง สตาร์ทโลตัสฝนตกครับฝนตกฝนตกฝนตก
ปิดท้ายเหรอครับ
ผมก็มีไฟตูดช้างมา ขอบคุณปั๊มบางจากที่อยู่ตรงนี้
เริ่มหมดแล้วแหละ ถ้าจะเลื่อนๆต้องระวัง
โห นี่เราข้ามสะพานกันมาก่อนนะครับเพราะว่า อ่าวิ่งในเมืองให้ย้อนสอนครับ
จำไว้วิ่งในเมืองให้ย้อน
จำไว้วิ่งในเมืองให้ย้อนสอน แต่ว่าถ้าขับรถห้ามย้อนสอนนะจ๊ะ
ถูกต้องนะครับ
ตรงนี้ทั้งหมดน่าจะเป็น elite สาย trail นะครับเพราะว่าฝนตกก็ยังมากัน
อ๋อไม่ใช่เหรอฮะมาแล้วฮะ
มาแล้ว <laughs> อุตส่าห์อ้อมให้มันดูนะ
ไม่ใช่เหรอฮะ
หญิงผู้วิ่งร้อยเป็นขนม
เหรอ พี่เจกินเจปะ
กิน ทำไมอ่ะ
ตอบค่ะพี่
อ้าว เหมือนหาเรื่องอะ
เราดูว่าแบบเอ้ย
ถามเฉยๆเอ๊ะไม่มีอะไรกูถามเฉยๆอย่างเท่อะ น้องตีมา ดูฟุตบาทดิครับ เนี่ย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 ตายแน่เนี่ย
เฮ้ย มาเดินเนี่ยจะสะดุดล้มไหมฮะ
<laughs> นนทบุรีครับนนทบุรี
ก็คุณเรียนนะฮะ
ไม่ต้องคนตาบอดหรอกคนตาดีก็หัวทิ่มแล้วมั้งเนี่ย คุณภาพชีวิตดีๆ มั้ง เฮ้ยโหฟุตบาทดี
ของเอกชนนะหน้าบ้านเขา
อ๋อโอเค โอเคหน้าบ้าน สวยใช่
เขาบอกว่าจอดรถบนฟุตบาทนี้เท่าไหร่นะปรับสองพันหรือเท่าไหร่ไม่รู้
โคตรชัด
จอดหน้าบ้านเอง จริงนนทบุรีนะ
โหนี่มันเก้าอี้รอป้ายรถเมล์นนทบุรีเตี้ยขนาดนี้คนแก่นั่งไงวะ นั่งไงวะ
ให้สปอร์ต
แทบจะนั่งไม่ได้นะ นี่ครับพูดถึงก็เจอเลยคนแก่ อันนี้ถนนติวานนท์ เรามีการสร้างรถไฟฟ้าซึ่งยังไม่เสร็จ ก็ฟุตบาทก็จะเฮ่ๆเหมือนเดิม มีลุงถือหม้อหุงข้าวปาดหน้าด้วย อ่าตาดีได้ตาร้ายตกท่อเย่ <laughs> นี่มันโอเอซิส <laughs> ถนนแย่มาก
ไปเลยพี่ไปเลย
เดี๋ยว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 เราอ่ะปะปะ เป็นไงรถจอดทั้งแนว
สุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอด วันนี้หลักสี่สัญจรครับหลักสี่
คือ คือตอนที่ซื้อบ้านนี่เขาไม่ได้ทำที่จอดรถให้อะ จอดกันริมเนี้ย
<laughs>
ลืมลืมดูว่าต้องมีที่จอดรถที่ตัวเอง
เฮ้ยเขามีรถหลายคันเปล่า อ่า
เอานะฮะ
หลักสี่สัญจร
โอ้โหเดินเนิน
อันนี้มีเกณฑ์อยู่ข้างหน้า
แม่งสุดจริง
<laughs> กองอะไรวะ โอ้โห มีตายอ่ะตกลงไปอ่ะ
สวัสดีครับลงคลิปหลักสี่ครับแม่งสุดจริงครับ
<laughs>
แม่งสุดจริง
หาได้ที่นนทบุรี เราเข้าทางเทลเลซายใช่ไหม นี่ไง เออสุดยอดเลย นี่มันพื้นผิวฝึกอีลิท <laughs>
ลงสถานที่ฝึกว่าเท้าดี
อ่า โอ้ยน้ำไหลแรงมากสูงด้วย ว้า เหมือนไปโคลัมเบียเลยอ่ะ
ๆบ่อใหญ่อันนี้กลัวลึกกลัวลึก
<laughs>
กลัวลงไปแล้วจมหาย อันนี้ถ้าเขาจะจัดจริงๆก็ไม่แนะนำให้จัด
เออ
เส้นนี้แม่งแบบ
คุมไว้แทบไม่ได้เลยนะ คุมอะไรก็ไม่ได้อันตรายต่างหาก
ตามันแย่มากๆ แล้วบางคนถ้าวิ่งไม่เป็นแบบวิ่งฟุตบาทไม่เป็นนะ มีล้มอ่ะ
ใช่ใช่ ไม่หลับไม่นอนกันเหรอครับ วิ่งตากฝนกันทำไมครับ
ว่างครับ
นั่นไง ตาลอยมาเลยเว้ยเฮ้ย เรามาถึงไหนครับเนี่ย
นี่จะถึงแยกปากเกร็ดแล้วครับ
แยกปากเกร็ดตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้คืออะไรครับ
ตรงนี้คืออะไร มีบังเกอร์มาบังว่าอย่าเข้าไปนะนี่เหรออย่าเข้าไปนะ
ถ้าผมเข้าไปจะเป็นไง
ไฟดูดนะ
เออเออเอ้ยน่ากลัวน่ากลัว มีสายไฟด้วยว่ะ เอออยู่ดีๆ มันก็ไม่มีฟุตบาทครับ มีท่อเนี่ย คืออะไรก็ไม่รู้
อะไรของประเทศนนทบุรีเนี่ย
นี่ สุดยอดไปเลย
สุดจริงครับแล้วเยี่ยมยกนิ้วให้เลย
หลักสี่การันตี
ผมชี้ความเยี่ยเลย
ตูด
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, with this logic you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic, keep 'em out your face, no way, you don't want 'em, yeah.
Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this, freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it, go on and take your aim.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas,
Stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on.
มาก็เก็บ
วันนี้แม่เกาะเกร็ด
เฮ้ยขนมแท่งมาเริ่มเลย มาเท่าไหร่
ไงพี่อ้นมีก๋วยเตี๋ยวขาย
ซัพพอร์ตเลย
โหไซใหญ่มาก
เออจริงใหญ่ใหญ่เลย
นี่ครับใหญ่มาก
นี่ งานธรรมดางานเปิด
เงียบกริบ <laughs> เงียบกริบ
ตอนนี้ไม่เปิด น้องบอก
ไปบ้านหลังนี้ยังอยู่อีก นะจ๊ะ กระดิ่งกุ้งกิ้ง
ลึกๆขนาดนี้คนไม่ค่อยเข้ามาแล้ว
อืมอยู่รอบนอก
เป็นห้องเตะ คิว
ฝนตกเขาก็ยังไม่ค่อยเปิดกันนะ สรุปว่าวันหยุดแท้ๆ
แล้วเรารอข้างล่างกันก็เลย
อ๋อได้นะช่วง
ค่ะ ตกทั้งคืน
ใช่ใช่เพิ่งมาหยุดเมื่อกี้นี่เองนะ
จ้ะ ก็เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ครับ
ร้อนนะคะอย่าเพิ่งทานนะคะ ก็จะไม่แค่ก็โอ้เดี๋ยวเผื่อคนผ่านมา
พี่ยนต์ได้ขนมครกแล้วครับ
ได้หนู
ขนมครกแล้วครับวันนี้สำเร็จ
ตรงนี้ก็มีอยู่เจ้าเดียวนั่นแหละค่ะของครกทั้งเกาะ
จ้า บรรลุแล้ว
ค่ะ
ได้กินนมครกแล้วบรรลุแล้ว
บรรลุแล้ว
ใช่ไหมมันร้อนอยู่แต่ให้กินก็ได้
หน้าผู้ชนะครับ <laughs> คนอื่นรีบก็ช่าง
ใช่ไหม
โอ้โห วางไว้แล้วเขาจะกินได้ไหม
มันร้อนอยู่เดี๋ยว
ก็มันก็มันก็ต้องรู้แหละ
ไปตรงนี้นะเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องตาม
อืม
ไป
กินไว้กินโหโดดเหยงระวังตก ให้ตัวเดียวเหรอ
หนีเร็วหนีเร็ว
เอาให้ตัวเดียวเว้ย ตามเราเห็นป่ะ <laughs> กูยังไม่ได้ กูยังไม่ได้ นี่ครับความภูมิใจของพี่อ้นครับ <laughs> หน้าคนมีความสุขอะ
กินให้ดูครับ
อากาศก็ดี
บอกเลยว่าขนมครกโคเก็ตอร่อยมาก
โอ้
อืม
ฟินสุด คนอื่นเขารีบครับเขาไปกันไหนแล้วไม่รู้หาไม่เจออ้าว อยู่นั่นไง
เราจะแบ่งเขาดีไหมนะ เราจะแบ่งเขาดีไหมวะ
ไม่พอแน่ กินก่อนกินก่อน
ไม่พอ
กินก่อน
กินก่อนไม่พอ
กินอีกสองฝาก่อน <laughs> เขาแคะสดๆเลย
เขาเขาเขาปิดอยู่
เขาถามเอาไหม
เขาเหมือนยังไม่ได้ขายเลย
เขาปิดอยู่
เขาปิดฝาแต่เขาทำเสร็จแล้ว เขาบอกว่าไม่แคะมารอเดี๋ยวกลัวไม่กรอบ
ใช่ ใช่
เนี่ยร้อนจีเลย กินไหมครับ สายตาแต่ละคนแบบ
เดี๋ยวเอาไหมครับ
<laughs>
ฟินเดินฟินมาเลย
เมื่อกี้ว่าจะไปซื้อขอบคุณค่ะ
กินเลยครับอร่อยอร่อย
อู้
เราต้องได้กินขนมหวาน ใช่ไหมพวกเรา
หมา
ใช่ไหมพวกเรา ตอบสิ
เงียบกิ๊บ อีลิทครับ อีลิทดูรองเท้า ดูรองเท้า พื้นก็ลื่น
ดอกไม่มีแล้วเนี่ย
ใส่อะไรก็ได้ฮะ
ใส่อะไรก็ได้
เป็น elite จะใส่อะไรก็ได้
เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อรองเท้าแล้ว
<laughs> ลงค่าสมัครไปหมดแล้ว
หมดแล้ว นี่ออกทางนี้นี่เอง
สายไฟ สายไฟผ่านหน้าเลย
อุ้ยชิดล่วง
ลื่นลื่นจริง
เออถ่ายไม่ทันว่ะ sorry ชิบเป่งเลยโหเสียดาย ท่าเรือวัดจันทร์
หมดแล้ว
เอ๊ เราได้มาเช็คอิน Hidden Map
สุดทาง ที่เราจะไปต่อ จะเป็นสะพานเพื่อให้ใช้งบประมาณให้มันหมดหมดไปฮะ
ที่ถ้ามีเหลี่ยมอะอย่าเด็ก ยังไม่สุกนะ
เดินผ่านมาแล้วก็สอยเลยเงี้ยฮะ มากกล้วยสามเครือ ให้นักท่องเที่ยว
ที่ไหนเนี่ย
เมื่อกี้เปิดไม่ยังไม่เห็นใช่ไหม
ยังนี่เขาเปิดเพลงละตอนแรกเขายังไม่เปิดประตู
จะมีร้านข้างในเปิดแล้ว
ใช่
ตัวเองนะเอาอย่างนี้วันธรรมดา
ร้านเริ่มเปิดกันแล้ว
เกือบสิบโมง
เออว่ะนี่เก้าโมงครึ่ง
ทอดมันนะครับ
ทอดมันปลาอร่อยนะคะ
ครับ
ลองชิมได้เลยค่ะชิมได้เลย
กำลังจะกลับ
เหลือกลับกี่คนคะจะได้นับยอด
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ด เหลือกลับกี่คน
bye bye
สองคนเหรอ
bye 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 ค่ะ
สองคนนี้คนนี้ก็เหมือนตั้งใจมาช้อปปิ้ง
วิ่งใช่ไหมก็เหลือสิบห้าลบสอง
พี่จุ๋ยสวัสดี
เหลือสิบสามโชค
สวัสดี
ค่ะ
ดีนะคะโชว์ของยางโชว์ของยางอวด
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่วยช่วยเปิดเพจ
ของยาง
Runner นักฮิ้วก็ได้นะ
ไม่คือคือเรามีการวางแผนคือเรากลับไปอาบน้ำใช่ไหมนอนเสร็จแล้วตื่นมากินไง
นักวิ่งสายหิ้ว นักวิ่งสายหิ้ว
เอ้ยแล้วฉันถ่ายรูปเธอสองคนก่อน
ราชาวดีหญิง มีหญิงกับชายสองฝั่ง ไม่ก็ต้องถามอาการคนไข้ก่อนไหม
เออ ก็แบบเฮ้ย น่ารักจง
แล้วเป็นโรงงานครับ ครับเราก็ เอา City Run เราก็ยังทำหน้าที่ในการเป็น sweeper เหมือนเดิม เราเรารู้อยู่แล้วว่าต้องมีฮะ ต้องมี
มีแน่ๆ
การวิ่งโดยที่ไม่ได้คุม pace
นะ
พอคนกลุ่มใหญ่ก็จะ
จะซัดอย่างเดียว
วิ่งไป แล้วทางแม่งก็ไม่ได้
ทางเฮ่เลยแหละ
เหมาะกับการซัดด้วยครับ
ทางเฮ่มาก
อ่าไปตามเขาอีกแล้วเดี๋ยว
อะไรนะ
เดี๋ยววิ่งสามโลเพราะว่านาฬิกาแบตยังเหลืออยู่
อ๋อวิ่งสามโล อ๋อ
แรงก็ยังเหลือก็เลย
อ๋อ
เหลือตั้งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อื
ก็เลยเดี๋ยววิ่งอีกแป๊บนึง
ม เอ้ย เราก็เหลือเพียบเลย
ไปออกไปข้างนอกขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวไงเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวแจ้งในกลุ่มอีก
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ